แนมแนมุ้องแนนม้งนี่ไงสงนี่โู้พี่หญิงกรเด็นด้วยแ่นเนาะอันี้แบบตามแบบเข้ากระตูนนี่โอ้เกเล็กวะเล็เลยอบมายนกันจไปู่ตะอืมกลางเราเฮ เบาสกเก่าอ่าเพาะาบานต่อไปนะพี่น้องก็คือบานทไปเมื่อก่อนเาอยู่บานนพลาดเนาะแล้ก็นเราจะจำ่นี่เราจำนี่นี่เรจะล้ว็แล้วเาก็ีดต่อมาทีบัตรพลาดบ้านนั่ง่บหวลานบรหัวลานเนาะนี่เนาะจะลืมากใหม่แล้วจะคิดใหม่เลยถึ่องอ่านแล้วเนาะเาเล่านี่น่กินอล อีกคนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวครแนะนำถ้าทีเราเขามาถ่ายบ่านต่อไปน้ะบาว่าวิธีชีวิตเ่านคุณจงไดเนะถ้าที่บายเพื่อนนี่จะเป็นเพ่นข้อมูไอ้อพ่อนะเนาะเสี้ยงองแม่นมแน่นเป็นเซลคนี้มาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์กิตสมกิสมไปหนวะผเจา ตอนนี um ้เจ่วาวแล้วนี่าีหรอรายการ W สิบตะมือผักอยัเป็นหลักเป็นหลักบะส่วนต่อกันเนเห็ดหน้าแนงส่วนมันแนง่อางอัานี้เปนเห็ดเห็ดมันกับเห็ดหน้าเนาะการมัดไเ็ดตาคว่าแล้วให้แล้วหนาว่สีแล้ว่เ้อะรันเนาะไปเติมเน แต่ละมือก็มีแต่ว่าห้าปลาท่าย่านและห้าพี่สอพซี่ขายของตลาดนะฮักขายพี่ซี่พี่ซี่โลอไรครับโลหนึ่งสิบใกลนาระจกชะน้ำบ้านบ้านหอมจังาลยนะบ้านหอมแปดสิบไนะครับมี่มมาจากน้อพี่น้องคือบ้านเพื่อนซาดเพื่อนเนาะกะปีะมาณนี้ อยู่ในการใช้ชีวิตแบบสโลไลน์เนาะพี่น้องนี่วะวิถีชีวิตคนล่าเนี่ยจะใส่ขันภาษาไทยด้วยว่าภาษาอังกฤษกับสโลไลส์เนาะพี่น้องก็อ่านผิดก็ขอโทษนะนี่ก็เป็นเพื่อนเพื่อนไดพี่น้องเพื่อนเพื่อนเองเนาะนี่อะนี่หมู่บ้านนีนมีทั้งเม็ดแปดสิบกว่าหลังคาเพื่อนพี่น้องจะเป็นเหตุนะคีเพล เออหาหล่อหล่อไปในห้องก็คอยเบานลงพินกันไรตามไปอ้เป็นบ้านแบบอยู่ที่มองนวดน,น้องพี่น้องในแบบมองผู้ดังไว้ในสองนุมอืมส่องพ่อดไอพอเแี่งจันเนาะ ภาษาลาวพี่น้องอนะสองขอยบาลาคนอินดี<ะ>บาลาคนอินดีเอาละครับฝากขอฝากซ่องน,ำน้ำเด้อเราอินด,ดีของเขานะได้ได้น้องพี่น้องคือภาพรวมของหมูบ่บ้านยังไปอีกไกลอยู่วันนี้ไอโอ้แปดแปดสิบกว่าพี่น้องกิดก่วงเติบดนะ้วยเนาะส่วนร้ายมีแต่เขื่อนแบบนี้น้องอย่องแอมฟ้า มานค่อยมีแบบเพื่อนย่างไปเลยเนาะย่างไปเลยแล้วก็ันมีบ่อนทามทา่ากระทามดินเบาะมวญเบาะนอหัวหมวนกับเพิ่นเนาะกระเพิ่นสิเบิ้งวิตีชีวิตจ์กระ,ะเพิ่ะอ่าะเห็นใช่นหมเนี่ยนี่คน,นแปลงรถคนแปลงรถไทยวะแปลงจักรรถขี้เก่งแท้เนาะนะ หม่างเขาแล้วนนอตบ่ครบอ้ไรเลยเนาะการออกมานอดเดือเก่งเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นเซยพี่น้องเอ้ยหมางลดไทยออกมาโอ้คันเหลียวมันข้ามันก็ออกมาแปลงใหม่บีบมันขางเลยไปแต่มบนเดียวเก่งเนาะเจ้าเฮียนมากบ่หรือว่าอันนี้ บ่ได้เฮี้ยนแต่เป็นเสยเก่งอ anyway. ันด be well, ิทำซิงเห็ดเป็นมะเป็นมะแต่เอาเข่าเดียว่าเป็นเนาะเอาเขาเลยก็เป็นอยู่หัดนอดดื้อแล้วว่าแบบว่าข่าไอ้หนอดบวกระเบนเนอ้ เป็นทิประกอบเขาได้ไหมนี่เก่งขนาดนีนนนดดน้ตัวนี้ป่ะโอ้ว<อ>ง,งเลี้ยวนะมองนะเนาะมังเนี่ยเนียบอลคออชเก่งนะเปิดฐาสนสร้างเรได้แน่นี่ <im it> <im it> เขานัดมาเรอยเป็งปวดร้อยเาคไักด้งมานนเบ่จะเห็นาหมายคขันนะบ่แสดงว่าถึงขันเสียนเลยได้น่เปิดห่านเอาเงินไล้ไลเรื่อยเลยเนี่ยนเนาะเก่งไอ้อุปหาจะเปิดด็อกบั่นตัวเองเนาะเขาจะหูเขาจาก็มาแค่นี้มันมีอุปกรณ์ ลังจากเขาอันามอายเป็นเ้าก็ย่างเลาะมาทางนี้เลยนะพี่น้องอุงติภูเนสังเกตเบ่องอยู่แต่ละเขื่อนจะมีคนอยู่เนาะอย่างน้อยสามสี่คนพี่น้องมันแบบเป็นวิถีชีวิตที่เขาเคยผ่านมานะเพราะว่ากเข้าจาักแม่ทายเิ่ยงามนี้หันเข้าจักแบบว่าน,นาจะบ่มีเบียกเนาะหรือว่าแล้วเวียกแล้วงานาข้าจกักก็อยู่เพื่อน,น้ำขอบครวเนะพี่น้องการใช้ชีวิตที่แบบว่า อมหน้าวอมตาอืาหานมัยมากบ่เจียนมะไมาอันนี้โอ้เขาจะไปหานมัยเดี๋ยวอ้ายลราผ่าหยางไปทางน่ะไนะปผนา้นเพินสงสัยเพินเจียนมะไอมากเขาถือขนมมากแต่ว่าลืมยายเนาะพี่นนองลืมไปว่าเห็นเล็กน้อยสิยายขนุมมามามาเหยียบม,มายามเพิ่นก่อนกลางวานันสังเกตเบว่งมันจะแปนเนาะพี่นนองเพราะว่ามันเป็นดินแบบว่ามีหินหนะหยาจะบ่คอยเกิด โอ้มาแหลวขนมปุ๊บเด็กๆโอ้พันหาหน่มใม่มาบอนี่โอ้จะเป็นลายเนาะเต็มกระเทาะกระเทาะว่าขาเจ้เอื่นแม่บ่กะพ้ากะพ้าโอ้กะพ้าผายเลยะายกเอยไงเอ่ายวงไ่โอ้ข้าะเจียเจียวโอ้คือ คืออะไรเนาะอืมไปออกไหมนะไปหาหน่อไม้อ้าไม่เห็นน่อไม้ดองบ่หรือว่าหน่อไม้สมเห็นน้อไม้ดองหน่อไม้ดองงั้นนอยามนี้น่อไม้ใหญ่อันนี้เอาไว้กินยำแดงเนาะอืมกินข้าวแล้วย่างเผาแต่ยังกินข้าว เป็นกินเขาตํามะเขือตอนเลกินน้าหลังนะเดเดเดพูดนะเอาขนมให้พูดนะจะมาปุบปุ๊บเล็กน้อยก็ไลเน้อแถวนี้นาะยางไปทางนั้นหรือเอ่าเจ็บบ้ล่ะ <laughs> ทางนี้แบบโอ้ย่างตากแดดได้มาโอ้ย่าขนมให้เปอรูเป็นก่อนย่างเลาะแล้วก็เอาขนมให้เปิรนหน้าก็เิ่นเห็ดอ,อย่างเลยในบักตัวดินวะนี่โอ้บักตัวดินเนาะกิ้มดิบบอโอ้เห็นไหมจิแม่เพิ่นไหมมันสิบ,บ่มันมันฉีบหอมเนาะ ขันห้าขวาห้าขวาสีหอมนะแม่มักดิเดนมันจะหอมวยดาขวานม่ทาอยุเจ้าปีเลยไหม่เก้าวอายุไมก้าวสิบหรืเปล่านี่ปอาี่จ้อนี่คืออยุนี้หญ่จอบมาหุ่งเลยจอกางเพม่เพื่อเลยชอบมาหยันากันกับดูาเป็นโมโห็าลาวสำนก เก่าส <época S 1> <t> ิปีเลยเด้พี่น้องเดกี่ยวปรเฮียนปรียงแงแล้วก้อยประเดยเดียินเดียินอยู่ได้เนาะเดียินไดห็นหงอยู่ย่างตรงใส่แม่เท่านี่มมาเด้อไปเท่าเด้อบอกด้น่ลอมไอ้ยิ่ง แนวไ,ไหนมัองคำกลุ่มทำใดคาเฟ่รับเป็นแบ้บบพี่น้องสลับกล่องไปมาเนาะงผ่าไปสะเปลี่ยนโอ้โซล่าเซลล์พี่น้องเฮือนหลังนี่มีโซล่าเซลล์หุ่นไหนน็กหน่อยเขาจะมาแต่อาบน้ำทุอืมโอ้ผมมอนี่อันตรายอืะทรงผมมอเทถขนาดขุยยิงได้น่ะขุยยิงปะอ,อืม เอาไปให้หมอนั่นยนะเอาไปให้ผู้นายนะผู้เล่าอยาดนะแจกขนมไปหนักไปย่างไปเลยครับเอาหน้าอมมือยุ่งให้ผู้นั้นนําไเลาะอันนี้เลยนะพี่น้อง ของเล็กๆแน่น้อยมันอาจจะยิงใหญ่สำหรับคนอยู่แถวนี้ก็เป็นได้นะพี่น้องว่าขึ้ของมาแนน้อยแต่ว่ามีคนขาแมนเนาะน,น,น้ำก่อนหนึ่งเอาซื้อมา,าทงหนึ่งเก่าพันจีบมายหญ่คนละก่อนละก่อนเวลาเอาเห็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องน,นี่ทางที่เท้าข่าวจะเป็นห้องเฮียนเนาะห้องเฮียนเพื่อนโอ้ตรงซ้ายมีจะปอหนึ่งปอสองปอสาม อดปอหายอยู่บ่อดปอหาอยู่บ่สมคาบหมอสมะกะทินเอใส่ตั้มใส่นั่นโคตไคเน่ห,นนนหายหน้องคนนึง ใไเจับจะสูเมื่อกี้นสบังสู้บังสูบังสูบังสู้ไปสางมาด้ถย่างตาเ้าว่าตาเธอว่าิไข่นนำบ่นี่โดยแบบเมียงเนาะกินแบบเมียงทางผู้เชิญเมียงกัเมียงตามเมียงอะไเอาตามสิกินกันี่ไปเาราจะถ เ็ดหน้าแล้วเพื่น่าณานี้เนาะลูกเจ้าบนี่เราค่อยเป็นลูกเคยบ่เ้าว่าท่านใหญ่ท่านใหญ่าเป็นผู้บ้าอยักเอาลาย้าเมียอยู่เือนมังบ้าบาเมียอยู่เือนเบาสดบัดนี่นะมีทุกคนสดได้นน่มีทุกคนสดบัดนี้พวกเขาเป็นสด <laughs> làm <cười Yeah! cười> ừ, sốt, nó sốt tiêu À mệt, cái sang như đây nhé. Cúng có hội dân người lấy hom. เขาจะอะไรปมวงกเนี่ยคอยเอาซักเบือปับเาว่าเข้าใจมันเดือไปหัวก็จะถามเซลยวอยู่ก็เลยบอกก่อนไม่ทันจะถามหันมาเอามียเช่นนี้ิอยู่ได้ยังว่าเบาปวเข้าใจก็เด้อป้าก็จะกินสม นี่เป็นนามอันนี้เพื่อนได้นี่นำกอกสูบจะได้นี่ทั้งวะเราแบบอะนีจริงคุณคุ้นวะทั้งเข้าไปน้นามหย่อของมเอาม้จงเห็นจะได้โอจังสีวะ่วยนี่เต็มโอ่งอยู่วะเนี่ยนี่ โอ้โหโอ้โหต้องต้องโยกแบบนั้นดึงแรงสุดนี That ่ก็บอกอนะโอ้โหฮัตตองเน้นแบบไวๆโอ้โหฝากขุณหัวขุณตาเลยเนาะเอาเบิังเตยเอาเบิังโซ่ที่มือแบบไวๆบิัง อาลงติ๊กตอกกันนะเอาแบบฟินๆนะฮะโอ้สําดนำกอกนนะคน,นเนาะโวัสดีตํานีงนี่ตํเขา่า ำ้อ้เราขนมไปแจกเนาะขนมจะเอาซื้อมาแบัะเป็นแป้งครับบ่แปะคือนมเล็กแตซอยใช่มาให้ขนมนมเล็กเย็นโอ้ปล่ยน้ปล่น้ำันใส่น้ำตาลให้เล็กน่อยกินบ่อตาให้บ้านมุมมุนแล้วก็เอาโอ้เห็ดแบบเขาอ่ะนะเนาะเขาซีรีเล็กเอรอแม่นบ่ เอาเพิงิงลองไปตามึงตัต้องตาเปลี่ยนแล้วเพิ่งไปตมเปี่ยนแล้วนะเอามันเล็กแหลกเลยยังแห้งตีนุ่มว่ต้องตแห้ง่าจะอเอันกตมหมอนี่แห้งอังแห้งมึงไมไหวเนีตีซักก็ไหวนะจึงสีเหลวไววใส่เวลาตำาดนอยู่วะนี่ ดนได้เนาะได้เลยมันถึงหมุนเนาะเขาคือเขาซานให้ลูกหน่อยเนาะมาไหวอีกวันมาไหวมาไหวแล้วก็มาตำตำจะไปตากอีกบ่หรือว่าบ่ได้ตากตำเนาะค่ะแล้วตำเขากี่เนาะตำจะเสียเนาะขอบคุณ นมเล็กแต่เย็นเคสอะไรได้หน่อยกินเนาะทานด่าหน่อยใส่น้ำตาลชูน้ำตาลไว้เนาะเป็นเพื่อนหนึ่งที่มีคนอยู่หลน์นะเป็นเพื่อนเดียวกันบริบูด้วยแบบหมู่เข้ามาดินน้ำกันโอเขอ้ามาดินน้ำกันเนาะจังโม,นนะม่เนาะเดินกันหลายคน <c oughs> แบบนุ่มพงเนาะ อากแงนมุ่มคือนมเล็กตัวเย็นบ่เป็นนมแรกเกิดก็โบเห็นหงสีห้องสีมีอวยวะไีหองสีอยู่เนาะฮ่ดตมเงตนี้เพ่เนี่ยคือาจะเอะาฮ่าฮ่าา่า่าฮ่าฮ่่าฮ่ฮาฮาฮ่่่า่ฮ่าง่า่ารา น้าต oh, ่ำอูป็นตาแด็กอยู่น้่งนี่โครงนั่ตึกตึกตึกน้เ่ามีขนไปเมีกองฟืนนั่กองยังได้เอาเอาดินน้ำข้องพี่น้องเลยดิดโดยแถฉทู่ของแบบเด็กน้อยเนาะ ซ้ำสิไปเบอร์ซ้ำสิไปตัดดิฝอกได้่าได้นุ่งส่งนี่โอ้พี่หน่งกระดินงด้วยกนนะพี่นี่โอ้กินหอดตอนยังหน่อยด้พี่น้องเลยกินหอดตอนยังหน่อยด้วยงเผาเร้วังตำหัวกันกเียวอีกเ้ได้นุ่งส่งเอาขนมก่อนว เออเอาหายเอาห้ล้วลยไมาได้บาขนมนี่มาไหงก่อนนี่มันไเอาให้พวกหนักก่อนซะ่ไหมยันข้าเคินเดี๋ยวลังกล่องข้าจังหายที่ลังก็ได้เพราะว่ามันมีเข้าโปะเปื่อยนะพี่น้องยันยูทูบแบนโอ้คนนี้ถูกหายมามาขึ้นมาเอาเลยวันนี้ผู้ได้ปลาก็ดีมากมาขึนมามาขนมมาขนมมเห็นบ่ได้พี่น้องเลย จะเข้าอันนี้ปลาหำเล็กหน่อยครับปลาหำเนาะเดี๋ยวยูทู e สิแบนบเป็นห้าผู้สาวตำผรตึกตึกตึกเอ้าเนบริเวณแบบนั้นเนาะอ่หบริเวณแบบเป็นบริเตณแบบเป็นเหือนะเนาะอหนีแบบตแบบเากระูนนีอแ้ตแล้วเจ้าขายนี่เจ้าขายคืนึงสามแสนคอหนึงสามแสนหม่ามเ ไฟแบบเฮีดเองธร้ามาสักวันนี้ไฟจะไปเฮ็ดนเองวันบ่าแบบคือคนจำปลาซากเนาะเราบะเม่นเ้าเฮียนจบแหรือเาลงาฮี่หนึ่งไปเฮียนอยู่ปากเซ่บเ่โอ้ําพอแล้วัสันเจ้าคนในบ้านนี่คบาอยากออกไทยปากเซเป็นอยากกับล้บ่ ยังดอาเบิ่งหนังโหแล้วยันตัดเนียบอยู่เทคนิคบอกมีแฟน์เราปรเจ้าะนะยั่งโซเอ้ยขอเฟซไว้ได้ซิงค์เนี่ยนี่เนี่ยนี่มันต้องแหลกเฟซเอาอาก็ซิก็เซ้แหละเป็นเฮียนปีหนึ่งอยู่ตัดเนียบบอกอยู่เทคนิคเทคนิคเทคนิคลับเก่า กันไปเฮียนันเจ้าเที่ยวทุกทิศบ่บ่ไปนอนท่าอยูฮังเลอมันเี้ยน่ะดิหอผักนนี้หอผักนี่หนึงหอผักข้างในเพกาะว่าเบิ่งกันวะยนอยู่เท้าเราข้นปากเซ่บ่ที่แต่เปยนเนี้คือยู่มากเซ่ จะเก็บไล่ทางแนเนาะโอ้ใช่ตุ่มมันหนาแน่นเนาะพื้นหนึ่งสามแสนสมราคาพื้นหนึ่งสามแสนสมกับเฮียนตัดนิบนะพอไปเฮียนเด้อยคันเฮียนมาได้ได้จังสิเนาะปัจจุบันนี่ยโอ้เฮียนมาซื่อๆบางทีเฮียนไฟฟ้าขึ้นเช้าไฟฟ้าบ่เป็นนี่นี่ปีหนึ่งบ่ตัดนิบบอจะหาว่าโอ้ตุ๊บไล่มาให้เบิร์นเนี่ยเอามาให้เบิร์นหน่อยดีเราเราทักให้คนต่างประเทศเนาะ สำหรับ f อซที่อยู่ต่างประเทศนี่เบิ่งเอาเด็กพี่น้องเดี๋ยวเสีให้แล้วเอาลงมาให้เบิ่งงขันผู้ใด้เอกได้สั่งก็ได้เนาะจะส่งไปจะได้ปะส่งไปให้เอื้อส่งไปเวียงโอ้ส่งไปยูวียงเลยก็ให้เอื้อฝากต่อโอ้พื้นหนึ่งสามแสนกี่บ่อสามแสนสองแสนถึงมีแสนหนึ่งถึงโอ้ประมาณเาบ่ถึงหนึ่งพันบาทสัมบ่ถึงสิบล้านละสัมพี่น้องนียเนาะ สนับสนุนได้หมอสนับสนุนเพิ่นได้เด้อเจ้าซื้อยังแล้วเราถามว่าเบามายังบ่ทันได้ฮู้ซื้อเพิ่นแม่นเลยซื้อปุ๊กปุ๊บหน้าใช่ปะโอ้ะไรทางนี้ปุ๊กกี้เรียนวิชาสี่ปีหนึ่งเนาะคือว่าซีเมอร์ภาษาไทย่ีสองปีหนึ่งเก่งนะแบบได้มาจากเฮียนได้บ่หรือว่าอันนี้ พือนฐานมีเหล็กอยู่แล oh <my> mm ้วโอ้เนสินเพื่อเน้อายเป็นพื่นใหน่าม่ขอบ่งบอว่านหรือบ่งานเสินต้องต้องพูยิ่งได้บ่งจงสหัว่างามหรือบ่งามเนาะสองืนสองแบบสองแบบวันี้ตัวนี้ลาแบบเพาอยากไล่ลาแบบได้ก็ได้บริวารอันนี้โอ้สั่งเอาเนาะเยอเลย อะไรผู้ใดอยากได้เอฟซีต่างประเทศเดาเชียวเบอร์คันใบเนาะจะดินบอทแอปอยู่บ่โอเคเดาเชียวเดาเชียวเบอร์ใบบัตรเทอร์มนอยากได้สิติดต่อไปหาเรื่องการใส่นั่นใส่นี่เนาะเกลเจ้าเกิดบทสุตตะไอหมูใบเก่งวะเก่งเก่งเพราะว่าส่วนรายเมนเห็นปุ่นมากใส่แอปนี้เนาะเอใส่ไปให้แม่จะทำเบอร์ ไปจบภารกิจเนาะได้จะ่พากันกลับได้คิดน้ากินในก็สักคนได้เรื่อยๆพี่น้องสองไอเพป็นทั้งสองคนสองไอ้ชี้แหล่เนาะบาเล่แปลกแปลกแล้วสองไอ้พ่อคือพ่อเวียงจันพี่น้องเห็นไหมฝากไปอ่าอย่างว่าแนะน้ำเพื่อนใเด้อเพราะว่าเพป็นเป็นมือใหม่พี่น้องเลยเพป็นก็เฮ็ดมาหลายหลายปีเนาะแต่ว่าบอดดี้จริงจังเนาะเออคนอันนี้ก็ลองจริงจังเบิ้ง ใช่มันด้เนาะไปไม่ด้พี่น้องเด้อวีน้อุ่นกันเ้ซีมนอุ่นวัดนมานั่งเเนยากะไอ้พ่นซืองเนี่ยผู้นพาไปะเขยังวาอซื้อไจะดยกัซื้ออ๋ออ๋อไอ้ออ๋ออ้ออ๋อเป็นแล้วอออาชวะฮ่าฮอีเลยเออมันเป็นกรแบบนี้เนาะเกิดนายนไี้อยู่นี ทุกคนแน่ในกินนำฮอเหนึ่งกระดี่งื้กัน